มากแล้วขณะนี้โชคเจริญเป็นตัวนำคู่กับฝังลีโฮทำทีมทองเป็นตัวที่สามที่ไปสิโชคมีใช้ผ่านมาเป็นตัวนำโชคเจริญเป็นตัวที่สองวังลีโฮที่สามถัดไปเป็นทัพทีมโทอละอีธาน ไปสามโชคมีใช่ยังเป็นตัวนำโชคเจริญเป็นตัวที่สองหวังลีโฮที่สามที่ป้ายสิบยวทางตรงโชคมีใช่ยังเป็นตัวนำหวังลีโฮเป็นตัวที่สองโชคมีโชคเจริญที่สามโชคมีชะที่ป้ายก้าโชคมีใช่ยังเป็นตัวนำหวังลีโฮเป็นตัวที่สองโชคมีใช่ยังเป็นตัวนำหวังลีโฮเป็นตัวที่สอ ไม่ใช่เป็นตัวนำดีทามเป็ตัวีสวังลีโฮที่สามผลการแข่งเที่ยวที่สิโชคมีชัยหมายเลขห้าชนะที่หนึ่งเวลาวิ่งหนึ่งนาที 0. 4 7เจดวินาทีอีธานหมายเลขสองชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาทีหนึ่งจหนึ่งวินาทีหว,วังลีโฮหมายเลขสี่ชนะที่สามเวลาวิ่งหนึ่งนาทีหนึ่ง้าสมวินาที 1, โชคมีชัยหมายเลขห้าชนะที่หนเวลาวิ่งหนึนาที0.47เวินาทีอีธานหมายเลขสองชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาที1.14่วินาทีหวังลีโฮหมายเลขสี่ชนะที่สามเวลาวิ่งหนึ่งนาที1.53่วินาทีครับ